เดี๋ยวตั้งใจ เอาอันนี้จ้ะเฮ็ดบุญนะสาธุ
สาธุ อ๋อเพิ่นให้บุญนั่นนี่นะ เอาผู้ใดบ่ฟ้อนรวยเด้อ
โอ้ยรวยค่ะรวยมาในขบวนก็รวยแล้ว
รวยรวยรวย เอาหัวเพิ่นขึ้นเอาหัวเพิ่นขึ้น ถูกต้อง เสียบเลย
สายสาย
เสียบไปเสียบเนี่ยได้เอาเสียบ เอาให้อธิษฐานโอ้อธิษฐานเนี่ย อธิษฐานเนี่ยพอพี่อธิษฐานหรอก
สา สุขภาพร่างกายของลูกแข็งแรงและร่ำรวยเงินทองทุกประการเด้อ
จ้าเสียบเลย
ใช่เอา
น่าเสียบ
ผู้รวยกัน
เอาผู้ใดผู้ใดยาง
ผู้ใดผู้ใดยางอ้อมรวยผู้ใดมาท่านน้ำรวยเท่ากันหมด
เออ
นั่งลั่นจะว่าออกพี่แล้ว
ขอปู
หลอกลวง พี่นาง ไม่ไม่ไม่
เสียบย่างไปน้ำเสียบไปน้ำ
ไม่ไม่ไม่เออ
ย่างไปน้ำเสียบไปน้ำ
ไปหาบ่ ถือละถือถือถือ
เก้าก็จะคือเก้าแล้วเนาะ
ได้แล้ว
บวงสรวงนะคะ ศิวลี
ยางมาแม่ ใส่กระเป๋าเท่าไหร่ นางยาง เออเข้าไปที่หลังก็ได้หรอก ที่หลังก็ได้หรอกเข้าไปใส่ หานางยางจ้ะ
บอกให้คอยเฝ้าก็เฝ้าซะว่าซั่นเนาะ ก็มาถึงจม บ่จมดอกแล้วก็
พระศิวลีเนี่ยค่ะ
เราก็เป็นจังซั่น
พี่น้องจมกับสร้างลูกตัว
เราก็เป็นจังซั่นของเราล่ะ
เอาเขาก็รู้นิสัยอยู่เนาะ
เถียงแต่กันซุมื้อ
รู้นิสัยอยู่เนาะ
นับกันก็เถียงนับกันซุมื้อ
ไปคือกัน เคยสิมา
บวงสรวงนะคะพญานาค
ร่ำเรื่อยๆให้โชคให้มัน
อืม
อยู่เย็นเป็นสุข หามันหาเห็นแห้งเนาะ
โอ้สวยสวย
สวยงามงาม โอ้
โอ้ยอาบน้ำให้เนี่ยนะ โอ้ยน้ำเย็นจังเลยดีจังเลย
เออ
โอ้ยขอให้มีโชคมีลาภเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
สีสวยอ่ะ
สวยมากเลย
สวยมากค่ะ
บวงสรวงนะคะพิธีอ่า ปู่พญานาค พระศิวลีด้วยนะคะวันนี้จะบวงสรวง พระศิวลีสวยงามรูปสง่างามมากนะคะ
แต่บ่ได้ตามรอบนะเพื่อน
แป๊บหนึ่ง